สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดก็จะนำอีกสูตรมาฝากนะคะ ก็คือ10ล่างเดินดีนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมสูตรนะคะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ ทุกคนคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใด ๆ ทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จากช่อง SASI STYLE Channel นะคะทุกคน แอดที่แอดนำสูตรนี้มานะคะ ทุกคนใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคนเพราะว่าแอดทำเป็นแค่แนวทางเท่านั้น นะคะ บางคนก็จะได้สูตรของตัวเองมาแล้วนะคะ มีเลขที่ชอบอยู่แล้ว มาดูของแอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปเลือกใช้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเห็นสูตรเดินดีแล้วแบบ จับเลยนะคะแอดไม่ได้เป็นคนหมุนกองสลากนะคะแอดไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ แต่แอดทำเพื่อ เขาว่ายังไง ทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะแอดก็แค่คำนวณตามสูตรสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะแอดไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองสลากนะคะทุกคน10ล่างวันนี้นะคะแอดสูตร10ล่างเดินดีของเราก็คือหน่วยบนบวกหน่วยบนนะคะ ได้ตัวไหนเอามาบวก1นะคะ บวก1คงที่นะคะ แล้วก็4คงที่แล้วก็1แล้วก็2นะคะตามลำดับนะคะ ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ10ล่างนะคะ เราจะมีทั้งหมด5ตัวนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเริ่มทำยังไง หน่วยบนก็คือเลข7นะคะเห็นไหม เลข7นะคะ บวกกับหน่วยบน7บวก7นะคะ หน่วยบนก็เอามาบวกกันนะ7บวก7ได้14นะคะ ก็จะเป็น ได้4เราก็บวก1นะคะ4บวก1เป็น5อ่ะ4บวก1เป็น5 5บวก1 5บวก1ก็เป็น6นะคะ6บวก4เอาปากกาแอด6บวก4ก็เป็น0นะคะนี่0แล้วก็บวก1อีกนะคะ ก็จะได้0บวก1ก็เป็น1แล้วก็1บวก2ก็เป็น3นะคะ10บนนะคะที่ได้ก็คือ5 6 0 1 3แบบนี้นะคะ นี่นะคะผลออก618ล่างออก10นะคะ10ล่างก็คือเลข1นี่นะคะ1เข้านี่นะเข้า10ล่างนะคะ รอบต่อไปค่ะ ก็นำหน่วยบนก็คือเลข8บวกกัน2ครั้งนะคะ8บวก8ได้16นะคะได้16 6บวก1 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก4ได้12เอาแค่เลข2นะคะ แล้วก็2บวก1ได้3 3บวก2ได้5นะคะ นี่นะ ผลออก9 1 9 10ล่างก็คือเลข5นะคะ58เลข5มีไหมเลข5 5มีรอบนี้ก็เข้านะคะ10ล่างนะ ต่อไปค่ะ9 9บวก9เป็น18 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 5ตัวแบบนี้นะคะทุกคน ผลนะคะก็คือออก0 9 10ล่างเราก็คือเลข0นี่นะ0นี่นะคะ ตอนนี้แอดจะทำสูตร2ตัวล่างก่อนนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า วัน หวยออกนะก็คือวันที่16นะคะแอดทำเรื่อยๆถึงไหนถึงนั้น ถึงไหนถึงนั่นนะคะเพราะว่าแอดก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่นะคะว่าจะไปถึงไหนนะคะว่าแอดยัง ทำสูตรใหม่นะคะมันก็ยังไม่ได้แบบเข้าที่เข้าทางก็ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะเอาเท่าที่แอดทำให้ดูก็พอเนาะเดี๋ยวรอบต่อไปแอดก็มีเวลาจะทำให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ2บวก2เป็น4 4บวก1ได้5 5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3แบบนี้นะคะ ผลออก0 1 2หลัก10ล่างก็คือเลข0นี่นะคะ0ผิดแล้วนี่ตรงนี้นะคะ0นี่นะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะคะใน5ตัวของเราต่อไปค่ะ หน่วยบนของเราก็คือเลข2บวกกัน2ครั้งนะคะ ก็จะเป็น4นี่นะคะเลขชุดเดิมนะคะก็เป็น5 6 0 1 3แบบนี้นะคะทุกคน ผลออกที่0 2นะคะ10ล่างคือ0หน่วยล่างคือ2เราต้องการเลข10ล่างก็คือเลข0เรามีก็เข้านะคะ ต่อไปค่ะ หน่วยบนของเราคือเลข6บวกกัน2ครั้ง6บวก6ได้12 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก4ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1แบบนี้นะคะ ในรอบนี้ผลออก8 0 7 9 2เลข9นะคะที่เราต้องการ9นี่นะคะ10ล่างของเราเข้านะคะ ต่อไปค่ะ หน่วยบนของเราก็คือเลข7 7บวก7นะคะ7บวก7ได้14 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3นะคะ ผลออก4 1 7 6 1ที่เราต้องการคือ10ล่างคือเลข6นะคะนี่6นี่นะคะ6เข้านะคะต่อไปค่ะ 7บวก7อีกเหมือนเดิมนะคะใช้หน่วยบนรอบที่ออกล่าสุดนะคะมาก็ได้14นะคะก็จะเป็นเลขชุดเดิมนะคะนี่ ยกลงมาเลยนะคะ รอบนี้ออก40553 10ล่างคือ5นี่นะคะ เข้านี่หน่วยติดมาด้วย อันนี้ก็หน่วยติดมาด้วยนะเนี่ย หน่วยติดมาด้วยก็แอดลอง ที่แอดทำดาวไว้ก็คือเข้า2ตัวเลยนะคะ เข้า2ตัวเยอะอยู่นะ ต่อไปค่ะก็คือนำ5บวกกับ5นะคะ5บวก5ได้10 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9นะคะถูกไหม0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก4ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9นะคะ ผลออกที่14นะคะ10ล่างของเราก็คือเลข1นะคะไม่มีหน่วยติดมาเนาะ ต่อไปค่ะก็คือนำ เลข4บวกกับเลข4 4บวก4เป็น8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7นะคะได้ตัวนี้เนาะแล้วก็ในรอบต่อไปออก42นะคะก็คือ10ล่างของเราคือ4นะคะอันนี้เข้านะคะเข้าที่10ล่างนะคะต่อไปก็คือยกเลข3ลงมาหน่วยบนบวกกัน2ครั้งนะคะก็จะได้เลข6แบบนี้นะคะ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4ได้12เอาแค่เลข2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก2ได้ เลข5แบบนี้นะคะทุกคน ผลออก3 3 2 8 3 10ล่างคือเลข8เนาะนี่เห็นไหม8เข้ามีหน่วยติดมาด้วยนะคะ ต่อไป เข้า32บนด้วยนะ <laughs> ต่อไปค่ะ2บวก2นะคะ2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3แบบนี้นะคะทุกคน รอบนี้ออก75นะคะล่างออก75นะคะ10ล่างที่เราต้องการคือเลข7นะคะมีไหมเลข7รอบนี้หลุดไปนะคะแต่ว่าเข้าที่หน่วยนะคะทุกคน ต่อไปคือ3บวก3นะคะ3บวก3ได้6แบบนี้6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก4ได้12นะคะเอาแค่2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก2ได้5นะคะ ผลออกนะคะออกที่50 10ล่างก็คือเลข5นะคะ นี่เลข5เข้านะคะในรอบต่อไปที่จะถึงนี้ก็คือวันที่1ตุลาคม65นะคะรอผลเรามาดูกันค่ะว่าใช้ตัวไหนบ้างหน่วยบนบวกหน่วยบนนะคะ2ครั้งนะคะ9บวก9ได้18นะคะพอได้8ปุ๊บบวก1ได้9 9บวก1คงที่ก็จะเป็น 0 0บวก4ได้4 4บวก1ได้5แล้วก็5บวก2คงที่เป็น7เป็น90457นะคะงวดนี้นะคะ10ล่างนะคะ10ล่างในงวดที่โทษทีนะคะ16เนาะ16ตุลา65นะคะ10ล่างมีโอกาสที่จะมาไหมเลข9เลข0เลข4เลข5เลข7นะคะลองพิจารณาดูนะคะทุกคน อาจมา2ตัวได้นะคะในนี้นะคะ ถ้าแอดชอบนะคะ แอดก็ยังไม่ฟันธงอยู่ดีแอดก็ชอบเลข9นะคะทุกคน5ก็สวยนะคะแอด ประมาณนี้นะคะถ้าแอดชอบ นะ10ล่างนะคะทุกคนเอาไว้ดูกันนะคะ บางคนก็มีเลขในใจอยู่แล้วนะคะทุกคน ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะขอบคุณค่ะ